สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wealthy Channel นะคะ มาตามสัญญาแล้วเรียกร้องและรอกันอยู่นะคะสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตร เจ็ด วันใช้ได้ อันนี้คือกราบขอบพระคุณพี่ชายนะคะ คนที่มีประสบการณ์นะ บอกให้เล็กทำนะคะว่า เจ็ด วันใช้ได้แล้วเอาไปใช้จริงนะคะกับกอไผ่นะ เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่ทำให้รากของต้นไม้แตกเซลล์ได้เยอะขึ้นกอไผ่เนี่ยก็คือเวลาที่เขาเอาแมคโครไปงัดออกมานะท่านผู้ชมคือรากฝอยมันจะเยอะมากแล้วมันจะกระจายรากของต้นไม้ดีนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะแข็งแรงและเจริญเติบโตได้ไวนี่คือเสาหลักจุดสำคัญคนก็เลือดใช่ไหมส่วนต้นไม้ก็คือรากค่ะ ถ้ารากสำคัญรากแข็งแรงนะคะ ต้นไม้ก็จะโตไวอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง วันนี้เล็กจะทำให้ดูก็คือขวดนี้นะคะหกร้อยมิลลิลิตรนะจะมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะนี่มีอุปกรณ์ก็คือมีถ้วยเล็กๆนะคะ ไข่หนึ่งฟองไข่เนี่ยก็ เขาบอกว่าเบอร์ศูนย์น่าจะเบอร์หนึ่งหรือเบอร์ศูนย์นะคะหนึ่งฟองเดี๋ยวนี้เบอร์ศูนย์มัน มันจะใหญ่กว่านี้นะคะเล็กว่าแต่เขาบอกเบอร์ศูนย์ <laughs> มันเริ่มเล็กลงเรื่อยๆแล้วนะคะ เอาเปลือกไข่ลงด้วยนะ วันนี้เล็กไม่ได้ปั่นนะคะ พอดีว่ามาอยู่ ใต้ร่มไม้มันไม่ได้ดึงมานะคะ โอเคไข่หนึ่งฟองเนาะ นี่นะคะก็ขออภัยนะจะได้เห็นรวมๆนะคะ แล้วก็ไข่หนึ่งฟองจะใส่ผงชูรสนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผงชูรสยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เราทำกับข้าวนี่แหละตัวเนี้ยช่วยเร่งนะคะทำให้ต้นไม้โตไวด้วยอะวางตรงนี้เนาะใส่สองอย่างนะคะ น้ำปลาไม่ใส่ ปลาร้าไม่ใส่นะสูตรนี้ หอมแดงไม่ใส่นะคะ ทำแบบง่ายๆแต่จริงๆแล้วเล็กเป็นคนที่ชอบสูตรหอมแดงนะ คือ หลายคนนะคะทำน่ะ มาคอมเมนต์นะคะว่าสีสวยมากใช่สีสวยหอมแดงอ่ะบางทีนะคะบางคนเขาก็จะบอกว่าขึ้นรารามันเป็นราที่ดีนะท่านผู้ชมก็คือถ้าใครเคยศึกษาน้ำหมักเอนไซม์ของดร.รสสุคนนะคะราที่เกิดขึ้นจากการหมักมันเป็นราดีนะคะสังเกตไหมเวลาที่เล็กหมักจุลินทรีย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเจ้าปลวกหน่อกล้วยนะคะแล้วก็นั่นจุลินทรีย์ยอดพืชนะคะที่เยอะสุดนะคะที่หมักก็คือน้ำหมักชีวภาพจากเศษอาหารทุกอย่างที่หมักนะคะท่านผู้ชมมันจะเกิดรานั่นคือปฏิกิริยาค่ะมันไม่ใช่เชื้อราที่เป็นอันตรายต่อพืชนะคะหัวหอมน่ะจริงๆแล้วเวลาอยู่ต่างประเทศหรืออะไรก็ตามและเล็กก็เคยนะคะปลูกหัวหอมกับกระเทียมอ่ะใกล้ๆผักของเรานะมันจะมีกลิ่นฉุนมันจะไล่แมลงได้ด้วยนะคะ บางคนก็เข้าใจผิดว่าเออเกิดเชื้อราน่ะมันไม่ดีราดีก็มีนะคะลองศึกษาดีๆเล็กชอบนะมันจะเป็นสี แดงม่วงเดี๋ยววันหน้าเล็กมาทำให้ให้ดูนะ มันต้องใช้อัตราที่ถูกต้องด้วยนะคะ <laughs> ผีเสื้อสวยมากเลย มันมาอ่าดูดเกสรของดอกพุธนะคะ ดอกพุธบานเยอะเลย ผีเสื้อสีดำ นั่นไง นั่นไง <laughs> พอพูดแล้วก็บินมาให้เห็น โอเค ตีทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลย ใส่น้ำอาจจะไม่เสมอกัน อ่ะ ค่อนข้างเสมออยู่นะคะ หกร้อยมิลลิลิตรนะ ใส่น้ำลงไป ครึ่งขวด สูตรนี้ เจ็ด วันใช้ได้ คือบอกเลยว่าในช่วงนี้และที่บ้านเลยนะคะ คือต้นไม้เยอะมาก มีหลายจุดนะคะ ข้างบ้านหลังบ้านแล้วก็ที่สวนอีกที่หนึ่งแล้วก็ที่นาด้วยเนาะ เราจึงใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเยอะ คือทำเท่าไหร่ก็ไม่พอ ท่านผู้ชมดูด้านหลังนะ วันนี้แค่วันที่สามเห็นไหมคะ เล็กใส่แค่ช้อนเดียวนะ ใส่จุลินทรีย์หัวเชื้อนะคะ แค่ช้อนเดียว วันที่สามไปดูวันเวลาได้เลย ก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือเล็กทำไปนะ ไปดูเลยว่าสามวันเองนะคะ นี่คือเวลาจริงนะ ก็คือเอ่อมันแดงแล้ว อันนี้คือเจ็ดวันใช้ได้นะคะ แต่ด้านหลังอ่ะ ยี่สิบวันถึงหนึ่งเดือนนะคะ ถึงจะนำไปใช้ อ่ะ เรามาดูกันเลย เล็กรีบนะคะท่านผู้ชม ขออภัยด้วยเพราะว่าเล็กต้องไปส่งของเนาะ นี่ แต่ว่าอยากมาถ่ายให้ดูก่อน เพราะว่าชอบการถ่ายคลิปนะคะ อ่า ทีนี้เราจะใส่ครึ่งช้อนนะคะ ครึ่งช้อน อันนี้คือเขาเรียกว่าอาหารของจุลินทรีย์นะ ไข่หนึ่งฟอง ทำได้เยอะเลยนะคะ ถ้าเป็นขวด หนึ่งจุดห้า มันจะได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด แปด ขวดนะคะ อ่ะ นี่เห็นไหม เนี่ยค่ะ อาหารลงไปแล้วมีเปลือกไข่ลงไปด้วยนะคะ ทีนี้เราจะมาเติมนี่ค่ะ จุลินทรีย์สูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่มีหัวเชื้อแล้วนะ คนที่ยังไม่มีก็คืออดไปก่อน ก็คือให้ทำสูตรด้านหลังนะคะ ก็คือ เอ่อ ใช้เวลานิดนึงแต่แดงนะคะ ย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ สามวันที่แล้วเนาะ เติมลงไปเลยค่ะ เหลือช่องอากาศไว้นิดนึง สังเกตดูนะคะ คือขวดขุ่นๆแบบเนี้ย สีจะสวยเป็นหัวเชื้อได้เนี่ยค่ะ เล็กถึงเอามาทำให้มันหมดเพื่อว่าเล็กจะทำอีก แล้วก็มีหลายคนสงสัยนะคะว่า เออ ขวดที่ใช้ไปแล้วอะ นำกลับมาใช้ได้อีกไหม ใช้ได้ เล็กการันตี เล็กใช้มา เล็กทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมา สี่ ปีแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยรู้จักมานะคะ สี่ ปีแล้ว เล็กนำกลับมาใช้ใช้ได้ค่ะ แล้วก็มีหลายคนบอกว่า อ่า น้ำประปาทำไม่ได้ <laughs> ขอเถียงเลย เล็กใช้น้ำประปาในการทำนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าคือเอาจริงๆนะ พูดจริงๆนะ บางทีเราแบบว่ารีบถ่ายคลิปนะคะ รีบถ่ายคลิปเนี่ย เล็กเปิดน้ำประปาใส่ขวดเลยนะ ย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้บางคลิปนะคะ สองล้านวิวแล้ว ท่านผู้ชมก็คือเล็กใช้น้ำประปาทำจริงๆค่ะ น้ำประปาที่เราดึงมาน่ะ มันอาจจะมาจากห้วยหนองคลองบึงนะคะ ก็มันก็ไล่ๆกันมาเขื่อนห้วยหลวงนะคะ ท่านผู้ชมเขาก็ดึงมาดึงมาเรื่อยๆนะคะ คือ เอามาทำแล้วมันมันทำได้ มันเป็นสีมันสวยแล้วก็แหล่งน้ำธรรมชาตินะคะ มันจะมีคลิปที่เล็กเอามาทำก็คือ และน้ำฝนหรือน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติทำออกมาแล้วมันเป็นสีเขียวค่ะ แต่น้ำประปาทำออกมาทุกครั้งนะคะ แทบจะไม่มีสีเขียวเลยนะ สีเขียวอีกตัวหนึ่งที่เล็กได้ก็คือน้ำเลี้ยงปลานะคะ ปลาหางนกยูงอะไรแบบนี้ เดี๋ยวขอเขย่าก่อนนะ เนี่ยค่ะ คือเนี่ยดูด้านล่างนะคะ มันจะมีหัวเชื้อติดอยู่นะ เชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะค่ะ เนี่ยเราเอามาเทใส่ น้ำย้อนทวนนะคะ น้ำครึ่งขวด หนึ่งจุดห้า ก็เหมือนกันนะคะ น้ำครึ่งขวดแล้วก็ หนึ่งจุดห้า จะใส่อาหารหนึ่งช้อนแกงนะ ส่วน หกร้อยมิลลิลิตรที่เห็นอยู่เนี่ย ก็คือใส่ครึ่งช้อนแกง อย่าใส่เยอะนะคะ เหตุผลที่ไม่แดงคือคุณใส่อาหารเยอะเกินไปค่ะ จุลินทรีย์กินอาหารไม่หมดนะคะ มันก็เลยกลายเป็นอาหารเหลือ มันก็เลยขุ่นเนี่ย แดงเลย แดงเลยนะคะ ทำลงปุ๊บแดงปั๊บ อันนี้คือสูตรเจ็ดวันใช้ได้จริงๆ ท่านผู้ชมคือพี่เขาทำแล้ว เขาปลูกไผ่เป็นพันๆไร่นะคะ แล้วก็รับจ้างปลูกไผ่นะ คือพี่เขาอยู่ในไลน์เล็กอะ แต่ตอนเนี้ยไม่ไม่ค่อยได้ทักกันก็คือเพื่อนมันเยอะ แต่ว่าก็ขอบคุณและคิดถึงตลอดนะคะ เป็นพี่ชายที่เขาแบบว่าปลูกแบบเอ่อไผ่ปลูกหน่อไม้แล้วก็เอาหน่อไม้มาทำแหนมนะ เห็นผลนะคะ แล้วพี่เขาก็บอกว่าให้นอนไว้นะท่านผู้ชม แล้วพี่เขาเป็นคนช่างสังเกตใช่ไหม พอนอนเนี่ยวันที่สองที่สามนะคะ มาดูเหมือนเราจะมองเห็นไรอะแบบเป็นตัวเล็กๆนะคะ มันวิ่งอยู่พี่เขาบอกเล็กนะ แต่เล็กเคยส่องดูเหมือนกัน เคยทำลงแล้วนะคะ คลิปนี้แต่มีคนเรียกร้องมาเพราะว่าในช่วงนี้ก็คืออ่าปลูกข้าวแล้วคนต้องการใช้จุลินทรีย์เยอะ ดูด้านหลัง ขวดใหญ่หกลิตรก็มีนะคะ เล็กทำไว้คือบอกตรงๆไม่เคยเหลือ คือพอจะหมดเนี่ยเล็กก็กักหัวเชื้อไว้ใช่ไหม แล้วเราก็ขยายต่อเลย ทำแค่เริ่มต้นนะคะ เราสามารถขยายได้แบบเป็นพันๆขวดเลย เนี่ยไข่ฟองเดียวทำได้อีกสี่ขวดเนี่ยอีกสองชุดนะเล็กว่านะคะ อ่านี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรเจ็ดวันไม่มีอันตรายนะท่านผู้ชมเจ็ดวันใช้ได้เลย ก็เพราะว่าหัวเชื้อมันเยอะแล้วมันเป็นแล้วนะคะ แล้วให้ตั้งไว้ร่มรำไรนะคะ ร่มรำไรเพราะว่าจุลินทรีย์ถ้าร้อนมากแดดจัดเนี่ยก่อนที่จะใช้เนาะวันที่หกเราก็เอาเข้ามาในร่มรำไรให้มันเย็น คือบางคนไม่เข้าใจเอาไปแช่แบบพวกเร่งรากอะไรต่างๆ แล้วจุลินทรีย์มันร้อนมันเผาผลาญรากนะคะ รากก็เลยตายเนาะอันนี้เหมาะมากนะสำหรับแคคตัสด้วยนะเรียกว่าคือเร่งรากได้ก็คือมันจะขยายเซลล์รากให้แตกเยอะขึ้นแล้วก็มะนาวนะคะ เดี๋ยววันหน้าเล็กไปถ่ายให้ดู ก็คือสูงใหญ่แล้วก็ออกลูกดกเก็บได้แบบตลอดปีเลยเนาะมันจะช่วยให้แตกยอดใหม่นะคะสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเรียกว่าเล็กจะถ่ายไม่นานปาไปพูดเร็วสุดแล้วเนาะสิบนาทีแล้วเดี๋ยวขอพาดูนิดนึงนะคะสำหรับสามวันแดงเนาะพาดูนิดนึงกลับกล้องนะคะ อ่าเนี่ย อันนี้ไม่ใช่สามวันนะคะ มีบางขวดที่สามวันวันนั้น วันนั้นหกลิตรอะเล็กขยายสองขวดนี้นะคะสามวัน เนี่ยใส่หัวเชื้อไม่เยอะนะ แดงแล้วนะคะ เนี่ยด้านล่างนี่คือไม่ได้เขย่าด้านล่างนะคะ มันจะมีตะกอนอยู่ที่เป็นสีแดงๆเนาะ นะเนี่ยค่ะ ร่มรำไรที่เล็กให้ดู ก็คือมันจะมีแดดมาแทรกมาระหว่างช่องของประตูนะคะ นี่ ถ้ามีขวดอีกก็คือเล็กจะทำอีกนะ อันนี้เป็นขวด หนึ่งจุดห้า นะคะ เดี๋ยวจะเอ่อเอามารวมกันอีกก็คือส่วนมากจะไปตั้งไว้ตามต้นไม้ต่างๆนะคะ ที่เราปลูก เนี่ยค่ะ แล้วก็ถังที่เห็นนั่นก็คือเป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกนะคะ แช่ไว้เนาะหนึ่ง หนึ่งต่อสามส่วนนะคะ คือปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนแล้วก็น้ำเนี่ยปุ๋ยแล้วก็อันนี้เป็นมะม่วงทองดำนะคะ เป็นกิ่งเล็กเอาออกนะคะ คือมันร่มเกินไปเพราะว่าเอาจะเอาพริกนะคะ ที่ปลูกในกระถางอะมาวาง เนาะเนี่ยให้ดู นี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สามวันค่ะ ใส่หัวเชื้อไปหนึ่งช้อนนะคะ ส่วนใครที่ไม่มีหัวเชื้อไม่ต้องซีเรียสก็คือมันจะใช้ระยะเวลานานหน่อย ถ้าน้ำเราดีมีจุลินโชคดีที่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่ในนั้นมันก็จะแดงไวนะคะ เจ็ดวัน สิบสี่วัน หนึ่งเดือน สองเดือน เคยเจอมาแล้วค่ะ คนคอมเมนต์มานะคะ ก็ให้ทำไว้ใช้มันดีมากจริงๆนะ ประโยชน์เยอะนะคะ เดี๋ยวจะมาแชร์เรื่อยๆนะ แล้วก็คลิปต่อไปไม่ใช่คลิปต่อนนี้นะคะท่านผู้ชม ติดตามมาเล็กจะมาบอกสูตรสีแดงม่วงนะคะ ใช้หัวหอมเราต้องรู้ด้วยว่าเราใช้สูตรไหนนะคะ ถ้าเราใช้เยอะเกินไปมันก็ไม่เป็นเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน สวัสดีจ้า